ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Sydney ไชน่าทาวน์แล้ว อยู่ข้างหลังเรานี่เองต้นนาน เห็นไหมเอ่ยประตูโอ้โหย ประตูไชน่าทาวน์นี่ไปที่ไหน
นึกว่าอยู่เยาวราชนะคะเนี่ย
ไปที่ไหนก็รู้ว่าไชน่าทาวน์เพราะว่าจะต้องมีเขียนนะ สี่น้ำทะเลอะไรสักอย่าง ก็คือพี่น้องเดียวกัน เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมข้างในกันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวตามเราไปกันดีกว่า โอ้นี่เราเข้ามาตรงไชน่าทาวน์แล้วนะคะเนี่ย
ค่ะ
ดูคนซะก่อน
หัวดำทั้งนั้น
แล้วแบบว่าของขายกันอย่างตระการตา มันก็คล้ายๆเมืองไทยอะเนาะ
อืมคล้ายๆเมืองไทยเลยอะของที่ขายอะ
แล้วก็ขอบอกว่าขนมร้านนี้อย่างอร่อยอะเป็นครีมพัฟ
ไม่คนเยอะขนาดนั้นน่ะ
เห็นคิวไหมนี่ครีมพัฟร้านนี้สุดๆเลยนะคะ ดูแถวซะก่อนว่ายาวขนาดไหน นู่นยาวไปนู่นนู่นปลายทางนู่น
ประมาณแปดกิโลเมตรได้
เราคงไม่มีโอกาสได้ต่อแถวกินครีมพัฟร้านนี้เนาะ
ใช่
แต่ถ้าเรามีโอกาสได้กินเนี่ยเดี๋ยวเราจะ บอกว่าอร่อยแค่ไหน แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราไม่ต่อดีกว่า <laughs> มันยาวเหลือเกิน
เรายังไม่ว่างขนาดนั้น
แล้วเขาก็ขายของกันแบบว่าเหมือนเหมือนเยาวราชข้างทางอะเนาะ จะมีแบบดูดิปลาหมึกย่างเอยอะไรเอย
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย ขนมจีบเหรอ
อ่าฮะ ดูแบบ อะไรแบบว่า ได้อารมณ์อีกแบบนึงนะคะ
อือฮึ
ตลาดตลาดนี่ในนี้ก็คือไชน่าทาวน์นั่นเอง อ๋อ เพราะฉะนั้นก็จะมีขายแบบว่าขนมจีบซาลาเปาเอยแบบว่า
อืมที่มันเป็นของจีนๆหน่อย
ฮะเก๋า นะแบบดิมซิมต่างๆนานาอย่างที่เราเห็นกัน ก็ ราคาไม่แพงถูกกว่าในร้านแน่นอน อันนี้ก็ดูเหมือนจะน่ากิน อ่า
<laughs>
แล้วนี่ก็
เล็งไว้ก่อน
นี่ไงเหมือนในหนังเลยอะที่แบบว่าเขาแบบเนาะไปซื้อ
อ่าฮะกงมึงโฮกงมึงโฮ
เออลูกชิ้นลูกชิ้นข้างทางอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ป่ะ
แล้วโฟฮ่องกง
แล้วก็คนก็แบบนั่งกินกันริมถือกินกันริมทางเลย
ใช่
ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบ
เดินไปกินไปกัน
เมงอยากกินอะไรป่ะจ๊ะ
ยังเลยจ้า
ยังเลยเนาะ
ตอนนี้ยังไม่หิวเลย
มันก็ดูตะการตาไปอีกอย่าง ก็มีขายของถ้วยน้ำชงน้ำชา ก็คล้ายบ้านเราอะเนาะจริงๆแล้ว
ใช่
แล้วเราก็เดินมาถึงร้านประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้อยู่ข้างหลังจิ๊บนี่เอง ชื่อร้าน Dixon Restaurant นี่ ที่บอกว่าเป็นร้านประวัติศาสตร์เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันคือร้านอาหารแรกที่จิ๊บมาเหยียบที่ประเทศ Australia แล้วก็มาทำงานเป็นพนักงานต้อนรับยืนอยู่หน้าร้านอย่างเด็กผู้หญิงคนนั้น
ที่ใส่เสื้อสีเหลืองเท้าซีเอล
ที่ใส่เสื้อสีเหลืองอย่างนั้นเท้าเซล เรียกแขกเชิญเข้ามาในร้านค่ะเชิญเข้ามาในร้านค่ะ แล้วสุดท้ายทำมาได้สองคืนเขาก็ไล่ออกเพราะว่าพูดภาษาจีนไม่ได้ นั่นเอง ก็ให้ทุกคนดูแอ เราก็ยังจะเดินกันต่อไปเนาะแล้วก็เราอาจจะแวะซื้ออะไรกินกัน แล้วเดี๋ยวดูซิว่าเราจะกินอะไร และสุดท้ายเราก็ต้องมาลงเอยที่ร้านขายอะไรจ๊ะเมย์
<laughs> ทาโกยากิค่ะน่ากินมากเลยเห็นคนเดินถือไปถือมา
โอ้โห ดูนี่
ตรงนู้นค่ะตรงนู้นค่ะ
ดูเขาทำ
ดูเขา
แบบว่า อย่างเยอะอะ น่ากินมากอ่ะ โอ้โห แล้วที่เราสั่งไปแปดลูกนี่จะพอไหมเนี่ย
ไม่พอค่ะ คนนึงค่ะแปดลูกอ่ะ
โอ้โห อย่างนี้เดี๋ยวต้องรอ ดูซิว่าพิสูจน์ว่าอร่อยแค่ไหน
โอเค
ทาโกยากิของเราก็มานี่แล้ว
ดึงดึง
อย่าอิจฉากันล่ะ
น่ากินมาก
เม น่ากินมากจริงๆ
ขนาดแค่ได้กลิ่นนะ เขายังแบบอื้อหือทนไม่ไหว อือหือนี่นี่ขนาดแค่น้ำอ่ะ
ไหนลองลองชิมบ้างดิ เฮ้ยแต่มันจะร้อนมากเลยข้างในอ่ะ
โอ้ถ้าทางร้อนอืมใช่เขาก็ไม่กล้าป้อนละเด็
แล้วรู้ไหมว่าวิธีการกินทาโกยากิเขาต้องกินยังไง
กินทั้งลูก
โอ้โห
ใช่ไหม
ไม่ใช่ โหกินแค่ลูกพอดีปากพองเขาต้องแหวกแหวกให้ไอมันออกก่อน
อ๋อโอเคโอเค
แล้วค่อยโอ้โห ไม่ไหวมันกินทั้งลูก
โอเค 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 โอเคค่ะ แหวกก็ได้ค่ะแหวก ดูด้วยสิคะ ควันข้างในสูงมาก อืม เหมือนยังไม่ค่อยสุกเลยค่ะอันนี้
ฮะ
อันนี้เหมือนยังไม่สุกเลยเนาะ ยังเละอยู่เลยอะ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
เนาะ ก็คิดว่านะ นี่นะคะ
เอา
ทาโกยากิค่ะ
โอ้โหดูควัน
ทาโกยากิ Sydney จะเป็นยังไงคะ
ดูควันซะก่อน
เห็นควันไหม เดี๋ยวจะป้อนพี่จิ๊บคนแรกนะคะ เพราะมันยังร้อนอยู่
โหยดูควันโอ้โหจะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
ฮะแน่ใจว่าไหว
ไม่ร้อนเลยจ้ะ ร้อนไหม
อืม
ร้อนหรอ
ไม่ร้อนอร่อย
นี่นะคะ เป็นคำของเมย์นะคะ
อืม อร่อยไหม งั้นเราต้องขอตัวไปก่อน
ฮ่องกงค่ะ
จัดการให้หมดแล้วเจอกันใหม่ แล้วในที่สุดเราอดใจไม่ได้
เราก็ต้องมาต่อแถวยาวเหยียดกับเขา
เราต้องมาต่อแถวยาวอย่างนี้เลย ดูนั่นคิว เพราะว่า
เพราะพี่จิ๊บเห็นแกกินอยู่คนเดียว
ไม่ใช่ เพราะว่ามันเลื่องชื่อมากเลยสำหรับเอ่อพับที่นี่นะคะ พับเอ่อคัสตาร์ดพับที่นี่ เดี๋ยวเราจะลองซื้อดู ถ้าเรากินไม่ลงเราก็จะเอากลับบ้านแล้วกันเนาะ แต่ยังไงยังไงเราต้องมาเราก็ต้องซื้อ
ใช่
เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง Sydney ไชน่าทาวน์จริงไหม
ใช่ค่ะแล้วกันนะ
แล้วก็กำลังถึงคิวเราแล้ว คิวหน้า ดาดา โอ้ยรอ
ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ
รอมาประมาณสองชั่วโมงครึ่งกำลังจะถึงคิวเราแล้ว
เหรอ ตอนนี้นะคะ
ของเรากำลังทำอยู่
เป็นเครื่องค่ะ
อ่ามาแล้วของเรา
เสียงได้เลย ข้าวยังกับกินตับ
แล้วเราได้มาแล้วอย่างนี้อย่างนี้เลย เราจะกินกันเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะกินกันก่อนชิ้นหนึ่งสดๆไง
กิน โอ้โหกินมันหอมยั่วยวนควันโขกขมุงเลยค่ะ
ไม่กินไม่ได้แล้วล่ะ
โอเคเมย์เอาอันนึงคนละครึ่งก่อนดีกว่า
โอเคตามนั้น ที่รักเรา ประกาศไปไหม
ไม่หรอก ร้อนมากเหรอ ร้อนใช่ไหมร้อนมากใช่ไหม ร้อน
ร้อนอ่ะ
ร้อน ไม่ตะกาจริงอะไรจริง
อืม
อันนี้โอเคที่เหลือ
แต่ทีนี้รู้แล้วรีบเป่าใหญ่เลยดูดิเห็นปะ ร้อนนะไส้มันร้อน <laughs> กินริมๆก่อน
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
อือหือ
มันหอมหวานมันมากๆค่ะแล้วมันแบบว่าครีมครีมเนาะ
อือหือ
ลิ้นร้อนไปมากค่ะ